วันนี้นะครับเราจะทำการล้างแผงคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับตัวนี้นะครับ ก็สะอาดอยู่นะพี่เนาะ สะอาดเนาะแต่มันเริ่มมีกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นอับๆอ่ะโอ้โห ต้องป้อนรหัสด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ว่าคือรหัสนี้ของคันนี้เหรอ
ของ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา maintenance รถผมอีกรอบหนึ่งดีกว่ากับ Tesla Model 3 LR นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็น Semi Performance ไปแล้วนะฮะอย่างที่บอกถ้าตามที่ผมเรื่อยๆก็จะรู้กันว่าคันนี้ มันเป็นเพอร์กับทั้งคันแล้วนะครับ จะบอกจริงๆแล้วคันนี้มีโปรเจกต์มากกว่านี้อีก เดี๋ยวคอยดูคลิปถัดไปแล้วกันครับผม แต่ว่าวันนี้ที่เรามาทำกันเนี่ยเราไม่ได้แต่งความสวยงามแล้วนะ เรามา service หนึ่งอย่างที่เราทำปกติเราเคยได้ยินการล้างแผงนะครับ ซึ่งเป็นการล้างแผงข้างหน้าเนาะตรงนี้ก็คือเป็นการล้างแผงหม้อน้ำนะครับผม แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งครับ เราล้างแผงแล้วเป็นกรองแอร์ แต่ทำไมเราไม่ล้างแผงคอยล์เย็นบ้างอะครับผม นี่แหละ วันนี้นะครับเราจะทำการล้างแผงคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกรองที่ผมใช้กับลูกค้าทุกคันนะครับกรองมาเล่นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น OEM ทำให้กับรถเกือบทุกยี่ห้อวงตรง Tesla ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้นะครับ แต่แค่ว่าเขาจะไม่ได้ติดตา Tesla ลงไปในตัวกรองเฉยๆนะครับ จะเป็นตามาเล่อย่างเดียวนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าล้างแอร์กันยังไง แล้วทำไมต้องล้างเพราะอะไรยังไงครับ ไปดูกัน นี่นะฮะเราลื้อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการสอดเข้าไปดูนะฮะว่าคอยล์เย็นเป็นยังไงบ้าง เครื่องมือล้างแอร์เรานะครับ ไม่ใช่ ฉีดน้ำอะไรมั่วๆซั่วนะครับวันนี้เราจะมีเครื่องล้างแอร์อัตโนมัติด้วย แล้วก็จะมีน้ำยาของมันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บเราอบโอโซนต่อนะครับ ไม่ใช่แค่ล้างอย่างเดียวนะ นี่น้ำยาเราคือตัวนี้ บอกเลยว่าหอมฟุ้งไปอีกยาวครับ ลองล้างดูจะรู้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่องนะครับ ส่องไปดูคอยล์เย็นสภาพคอยล์เย็นข้างในนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ย นี่ส่อง เห็นไหมเห็นชัดเจนนะ โอ้เห็นหมดเลยอะ ก็สะอาดอยู่นะพี่เนาะ สะอาดเนาะ แต่มันเริ่มมีกลิ่นอะมันมีกลิ่นอับๆอะเพราะว่าพอดีตอนถอดกรองแล้วมันมีเชื้อราด้วยพี่คันนี้ ก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีสปอร์ราอยู่บ้างแหละ ล้างดีกว่าเพื่อความ safe สวยสวยสวย นี่ฮะตอนนี้เรากำลังทำการเริ่มล้างนะครับ การล้างแผงคอยล์นะครับ ไม่ใช่ใครทำก็ได้นะครับ มันจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะ ยิ่งรถที่มีซอฟต์แวร์เยอะอย่างนี้ต้องระวังนะครับ ต้องเป็นจริงๆนะ บอกเลย เหมือนกันนะ BM ลูกค้าผมที่จะเจอกันมาคือไปล้างกันเองร้านมั่วๆซั่วปรากฏวิทยุพังนะโดนไปอีก 6-7 หมื่น ยับเลยครับอันนี้ เตือนไว้ก่อนครับ นี่เราล้างแผงแล้ว โอ้โห ต้องป้อนรหัสด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ว่าคือรหัสนี้ของคันนี้เหรอ
ของ
ไม่แต่ละขวดมันไม่เหมือนกันเหรอพี่
ขวดเดียว ก็คือใช้แล้วทิ้งเลยไง
อ๋อใช้ทิ้งเลย
ไม่สามารถเอากลับมาใช้งานได้เงี้ย
อ๋อคือเขาเป็นการล็อกของบริษัทเขา
แล้วเครื่อง ล็อกของไอ้เครื่องด้วย
เฮ้ยอันนี้
ไม่ใช่ว่าเอาน้ำยาอะไรมาเทใส่แล้วก็ล้างได้เลยไม่ใช่นะครับ
อ๋อต้องเอารหัสด้วย
ใช่ครับ
โหโหดมากอ่ะเพิ่งรู้ เฮ้ยดีมากเป็นการล็อกกลัวคือเขาคงแบบกลัวว่าแบบเอ๊ะทำไมล้างแล้วทำไมกลิ่นไม่ดี
ขวด เอาน้ำยาเอาน้ำยาอย่างอื่นไปใส่
น้ำยาอะไรมาใส่ไว้ก็ไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โหสุดยอดครับเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยอันนี้ความรู้ใหม่ ล้าง BM นี่คันแล้วไม่เคยรู้เลย <laughs> เพิ่งรู้ตอนล้างเทสลาได้แหละ <laughs> โอเคครับ
แล้วเราก็จะ
ใส่เข้าไป นี่ฮะเราแกะกันต่อหน้านะฮะ
แล้วก็
เทกันตรงๆนี่
ยืนยันรหัสนะครับ
เอาเยรหัสเพื่อ
ถ้าเกิดรหัสมันถูกต้องมันก็จะขึ้นสี อย่างนี้ครับ
เขียวนี่ถ้ากดขึ้นมาแดงนี่ฮาเลยนะพี่ <laughs> แสดงว่าอันนี้ของจริงฮะไม่ใช่ของปลอมนี่ถ้าของปลอมมานี่คือรหัสซ้ำขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ครับ
สุดยอดนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะครับ ความรู้ใหม่ มีหน้าเคล็ดลับความหอมคืออย่างนี้นี่เอง น้ำยาต้องเป็นของมันด้วยแล้วก็ไม่ได้นะอันนี้ทำเล่นๆกันไม่ได้นะครับยืนยันการเติมนะ เติมนะครับ ปึ๊บฉีดน้ำนะฮะ ลุย ไปดูรูปไหมครับนี่ฮะ โอ้ล้างกัน หมดจดแน่นอนครับ ล้างถึงไส้ถึงพุงนะฮะนี้ เราฉีดน้ำยานะครับ โอ้โหนี่ฮะเป็นโฟมครับเห็นไหมครับขาวๆนะ ตอนนี้ เอาลงมาตุ้มนะฮะมองอะไรไม่เห็นเลยในกล้องเลย <laughs> เดี๋ยวรอส่องอีกทีนึงเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวส่องตอนล้างตอนฉีดเสร็จ อันนี้ไม่ดูข้างในฮะไม่ดูกล้องดูนี่เลยฮะฟองเยอะแค่ไหนดูเอาครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าไม่สะอาดครับฟองตีฟองก็เต็มเหนียวเลยครับ อันนี้เราทำการฉีดน้ำล้างนะครับตอนนี้ ล้างฟองนะครับออกนะครับ โอ้ได้กลิ่นหอมมากเลย ได้กลิ่นตั้งแต่ยังไม่เข้ารถเลยนะ เวอร์จริงๆเลยเรา แต่ได้กลิ่นจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นได้กลิ่นหอมออกมาเลยอะหอมของน้ำยาครับผมน้ำยาตัวนี้แหละ น้ำยามันดีจริงนะฮะ สะอาดนะแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับเราส่องไปอีกรอบหนึ่งนะโอ้โห เงางามมาก ไม่เอี่ยมครับวันนี้ไม่ต้องห่วงกลิ่นหอมแน่นอน เราเป็นช่วงประกอบกลับนะครับประกอบกรองแอร์กลับเข้าไปนะครับผม เฮ้ยเข้ามารถแล้วหอมเลยอ่ะชอบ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  หอมมากหอมมาก เราทำการอบโอโซนนะครับ โซนนะครับ เพื่อให้กลิ่น ที่เหม็นอับเนาะก็คือให้มันหายไปชัวร์ๆนะครับ เอาชัวร์ๆนี่ นะตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับผมบอกเลยว่ากลิ่นหอมแบบ คนละคันเลยอะ่ะ เฮ้ยคืออันเนี้ยมีประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก เนื่องจากโมเดล3อะครับจะชอบเจอปัญหาของพวกที่กรองแอร์ขึ้นรานะครับผมรถผมเองก็ขึ้นแต่ว่าขึ้นน้อยนะครับ แล้วก็มีคันหนึ่งลูกค้าขึ้นเป็นต้นเลยอะ เป็นต้นต้นมาเลยเราก็เฮ้ย มันขึ้นราขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนแรกก็เปลี่ยนกรองให้ลูกค้า แล้วบังเอิญมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาบอกว่า พี่แล้วกรองแอร์ขึ้นราหาน่ะแล้วคอยล์เย็นมันจะไม่เป็นไรหรอ ผมก็เออว่ะ ทำไมเราลืมนึกถึงคอยล์เย็นเรามัวแต่ล้างแผง ข้างนอก นั่นคือแผงหม้อน้ำ โอเค อันนั้นน่ะช่วยเรื่องของ ความเย็นที่เร็วขึ้นนะการระบายความร้อนที่ดีขึ้นแอร์เย็นเร็วขึ้นไม่ผิดนะครับความแอร์ทำงานน้อยลงใช่ แต่ แล้วสุขภาพเราเองอะข้างในอะกรองแอร์ที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนใช่แต่คอยล์เย็นน่ะเราไม่ล้างนะเฮ้ยเราลืมล้างไปเปล่า เออคอยล์เย็นก็สิ่งสำคัญนะครับที่อยู่ในรถนะครับ แล้ว มันอยู่กับเราอะทุกวันน่ะเราหายใจเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าเราไม่ล้างอะ คิดภาพไม่ออกกันนะพูดตรงๆว่าไม่ออกเลยจริงๆเพราะว่า มันแย่นะมันหนักมากเลยแหละมันค่อนข้างแบบว่าโอ้โห คือสกิสภาพอะราที่มันขึ้นนะ ขึ้นมาขนาดนั้นได้อะแล้วคอยล์เย็นจะเป็นยังไง BM ก็มีเยอะครับ เราล้างแผงเราล้างคอยล์เย็นกันเยอะมากกับ BM นะฮะแต่ว่า เราลืมนึกถึงเทสลาไป ซึ่งตอนนี้ผมไม่เอาละ ผมล้างละ แล้วผมก็ลองล้างแล้วด้วยว่าโอเค มันได้ผลและมันดีมากด้วยนะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากพูดเลยว่าขึ้นรถมาไอ้เรื่องที่แบบว่าบ่นกันว่ากลิ่นเหม็นอับแรงต่างมันจะหายไปนะครับ เราต้องมีการล้างแผงคอยล์เย็นนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ด้วยนะครับ ส่วนแผงหม้อน้ำข้างนอก อันนั้นดูตามความเป็นจริงที่ผมบอกเลยว่า ทุก 20,000 โลค่อยเข้ามาก็ได้ 20,000 โลเข้ามาแล้วประเมินกันดีว่า เลอะแค่ไหน ถ้าเลอะมากก็อาจจะทำให้เร็วขึ้น แต่ถ้าเปิดมาเลอะน้อยก็อาจจะลากให้มากขึ้นในรอบถัดไปนี่ครับ ก็คือขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยว่าเราขับขี่ถนนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเราไปเจอถนนชนบทเยอะๆ พวกที่มีฝุ่นเยอะมันก็ไปอัด อันนั้นไม่แปลกนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าวิ่งแค่ในกรุงเทพนะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ผมก็ไม่ต้องล้างบ่อยขนาดนั้น นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยหอมสดชื่นมากอะสบายใจแล้ว เราสบายใจแล้วเรามั่นใจว่าทุกอากาศที่เราได้สูดหายใจเข้าไปอ่ะมันไม่มีสปอร์เชื้อราแล้วตอนนี้นะฮะก็สบายใจได้แล้วนะครับ ก็ใครสนใจที่จะล้างบ้างนะครับ ผมก็ติดต่อมาทางเราได้เลยนะครับ PLF นะครับผม
Subscribe to my channel.